ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปรวมกับของเก่าที่เก็บไว้แล้วแล้วยังไม่ได้คั้นเดี๋ยวเราไปคั้นเรารวมกันเลย อันนี้
เฟซหนูชอบปลาดุก
จะเป็นของเก่าที่เราเก็บไว้แล้วยังไม่ได้คั้นเลยอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาเลือกแบบนี้ไปใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมัก เดี๋ยวเราเลือกลูกดีๆมาใส่รวมกันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปล้าง นะคะเด็กๆนี่มีพี่บัวมีพี่บามาช่วยเดี๋ยวจะคั้นน้ำมะนาวนะคะ
หนูคั้น
เอา ลูกเหลืองๆใส่ไว้นี่เดี๋ยว
อันนี้เหลือง
ใช่เดี๋ยวเอาไปล้าง
อันนี้เหลืองไหม
เดี๋ยวผ่าเฉพาะที่ดีๆอะไรลูก
ปลามาจ้า
ใส่ถุงมือดีกว่า
ใครโดนลูกตา
ว่าถุงมือหนูยังใส่ไม่ได้เลย เต็มมือ
มือทำปองๆก่อนเลยทำปองๆก่อน
อันนี้เป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง
ทำปองๆก่อน
นี่ก็สีเหลืองนี่วางไว้อันนี้สีเหลือง
เอาไปหมักใส่เดี๋ยวใส่ไว้ในกระป๋องนี่แหละ แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาซาวขึ้น อันนี้นะคะ มีเด็กจะมาช่วยล้างอ่ะเราก็ล้างมะนาวแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปคั้นกันอ่ะ เอาถูถูหน่อยดิเนี่ยทำขยำขยำหน่อยดิ เรียบร้อย เนี่ยทำเนี้ย เดี๋ยวถ้าลูกมันแข็งมากเพราะว่าถึงเก็บในต้นมาเราก็เอาไว้ได้ไม่ต้องคั้นก็ได้ อ้าวล้างก่อน
หลังจาก
ล้างล้างล้าง
เคยเป็นแบบนี้เลยตัวแบบ
อันนี้ เก็บไว้นาน
ไว้นานทำไมอ่ะ
แล้วนานเปลือกมันก็แข็งลูก อ่ะล้างล้างล้าง
นี่ไว้นานไหม
เนี่ยไหนเอาไว้นาน
เนี่ย
นี่เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้
นี่ไง
ไหน
มันกินเหมือนไง
<laughs> อ่ะเก็บดิ
ทำกินเหมือนทำกินไหม
โอ้ย
เหมือนทำกินไหมอะ
พัมกินเหรอพัมกินมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ทำกินฮาโลวีน
พัมกินฟักทองน่ะเหรอโอ้โหแหมภาษาอังกฤษจ๋าเลยป้ายังไม่เคยรู้จักเลย
จะมาอยู่ข้างล่าง
อ้าวล้างเลยล้างเลยล้างเลย
ไม่จำผาเนี้ย เอาไว้นะ อุ้ยเทตกใจเลยอ่ะสองมือก็ได้ลูกป้าถือกล้องอ่ะป้าก็เลยใช้มือเดียวหนูว่าต้องสองมือสิ ทำให้มันขมักเขม้นแข็งขยันขันแข็งหน่อย ล้างมะนาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่เอฟพี่เอฟล้างมือก่อนนะคะเนี่ยล้างทั้งถุงมือเลยเดี๋ยวเราไปบีบมะนาว ตักเฮ้ยตักไม่ได้ล้างในตุ่มต้องตักน้ำมาล้างแล้วก็เททิ้งดิ เดี๋ยวน้องก็เอาน้ำเนี่ยไปแปรงฟันอ่ะเอ้ายังไม่เสร็จนี่เด็กอ่ะ พี่เอฟช่วยอ่ะสองมือเลยพี่เอฟ ขยันขันแข็งหน่อย เอาล้าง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 เอาเร็วๆ
ไปเตรียม
ไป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 
เดี๋ยวป้า เอากระป๋องไปลอง นะคะอันนี้มะนาวที่เราล้างแล้วนะคะแล้วก็ นี่จะมีที่รองกองเม็ดอีกชั้นหนึ่งเพราะเราบีบเสร็จแล้วเม็ดมันทะลุออกมาตรงเนี้ย
เอาครั้งแรกก่อน
เดี๋ยว มีคนช่วย
ขอดูก่อน
3 คนเลย
ใครซื้อที่ไหน
คนสวยอันนี้เหรอ
ไม่ได้ตู้มา
ใครซื้อมา
ป้าซื้อมาค่ะ
ทำไม
ที่ไหนอ่ะ
ป้าซื้อจากร้าน20 บาท
ประตูหนูไม่ได้ไปหรอ
ไม่ได้ไปป้าซื้อนานแล้วตอนที่ป้าไม่ได้อยู่บ้านโอเค
ป้าตาไปคนเดียว
ป้าไปคนเดียว
บ้านนี้อร่อยมากบ้านตาอร่อยมาก
ป้าตา ต้องไปหรอ
ป้าเอลีค่ะ
วิตามินซีอ่ะ
ป้าตาต้องไปหรอ
อ้าว พี่บาส่งมาอีก อ้าวพี่เอฟ
อันนี้นิ่ม
ทำเลย
อันนี้นิ่ม
อ้าวทำเลย
แข็ง
นี่ไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่เอฟจับเองลูกอ้าวเอามาให้ป้าเลยพี่บา
ได้ไหมเนี่ยลง
เดี๋ยว
โอ้ลูกใหญ่เนี่ย
เราจะเป็นคนหั่น ให้เด็ก
วางมือวางมือ
มี
เอาไฟดิ
ไป
เดี๋ยว เอาของเปลือกไว้อย่างนี้นะ
เฮ้ยอย่าไปทิ้งดิ
พี่บาอย่าเอามือมาเท้าตรงเขียงนะคะที่อยู่ใกล้มืดค่ะใกล้มีดไม่ใช่ใกล้มืด
จับก่อน
จะไม่ใจมี
ว่าจาเป็นตัว
จับมาให้ป้าอย่างเดียว
บายลีเป็นตัวตลก
ให้ป้าเป็นตัวตลกเหรอ
อือฮะ
อันนี้ที่เก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยนะ
ใช่ เก็บมา
อืม
เก็บอันเดียว
เมื่อเช้าแล้วก็รวมกับของเก่าที่อยู่ในกระป๋องในกระแป๋งของเก่าด้วย
อ๋อ ลูกใหญ่อะเนี่ย
ก็มีทั้ง
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้
ชนะ
ทะลักใช่เหรอ
อันนี้มะนาว
มีทะลักใช่เหรอ
มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่มันมีแบบต้นมันหลายพันเลย
อืม
ยาย
ไป
ก็ไม่ต้องซื้อเนาะบ้านเราไม่ซื้อเลยนะ
ค่ะ อันนี้จะคั้นเก็บไว้ใส่แล้วก็เป็นน้ำมะนาวนี่เรา
จับมาดิ
จะได้แช่ตู้เย็นเพราะว่าถ้าเอาไว้อย่างนี้แล้วมันจะเสียอยู่ดีนะคะ
เสีย
เราก็
เอามา
คั้นเก็บไว้ และสะดวกด้วยเวลาใช้เราก็เหยาะน้ำมาเอากี่ช้อนกี่ช้อนเนี้ย ง่าย
วางไว้นานหน่อย
ได้เลยค่ะ
โบขยับนี่หน่อย
ไม่ง่าย
เอ้ยจับดิ
พี่บัวเอาที่ผ่าแล้วสิเอาไปให้พี่เอฟอะ
ไม่แต่งตัว
โหอันนี้ใหญ่มาก
เราก็หั่นไว้เยอะแล้วเราก็มาทีหลัง คั้น ก็เสร็จแล้วนะคะ คั้นมะนาว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมะนาวเนี่ยสดๆเนี่ย เอาไป ทำ น้ำผึ้งมะนาว ใส่เกลือหน่อย ใส่มะนาว แล้วก็ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งนะคะ ให้เด็กๆทานนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ น้ำมะนาวทานกันเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราคั้นมาสดๆ เท มีน้ำมะนาว เตรียมน้ำผึ้งและเกลือนะคะ 3 อย่างนะคะ คั้นไปเยอะได้เลย เด็กชอบกิน เยอะแบบนี้นะ น้ำผึ้งเราจะพอไหมเนี่ย
เกลือเรียบร้อยไป ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวเราเติมใหม่ถ้าไม่พอนะ
แล้วใส่น้ำผึ้ง
เปิดเลยหนู เปิดแล้วก็เทไป เกือบหมดเลย มะนาวจะเยอะไปเปล่า เทไปเลย เดี๋ยวไม่หวาน
จะเปรี้ยวป่ะ
เพราะมะนาวมันจะเปรี้ยวไง
มันจะหวาน
แยกชั้น พี่เอฟคนเลย คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมก่อน ว่า
อร่อยไหม
เปรี้ยวไปไหม ถ้าเปรี้ยวไปเดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำผึ้งมาผสมอีก แต่สีนี้น่าจะโอเคแล้ว แล้วก็ใส่เกลือเพิ่มอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าชิมถ้าได้รสชาติอร่อยแล้วก็พอ เดี๋ยวคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าค่อยมาชิม เดี๋ยวป้าไปเอาช้อนมา